สดน้ำหอย มากินหอยแครงใหญ่ตำหมักหุงน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดตำเองกับผักสดๆรอบสวนกันครับหอยแครงใหญ่กับก้านพูนสดๆมาเพื่อนๆอู้หอยแครงลูกใหญ่ๆลวกแค่สิบประมาณสิบสองวิ นี่เลยโหเลยอันนี้ไม่ใช่ใบบอนนะครับเพื่อนๆน้องๆหนูๆที่ดูอยู่อย่าเข้าใจผิดนะ จะหกไหมทีเนี้ยดูดูหอยแครง มันเป็นก้านพูนนะครับอุ้ยแล้วแล้วก็หยด <laughs> โอ้ยดูไอ้ โอ้ my god โอ้ยจะได้ เป็นการกินที่ทุลักทุเล โอ้โห โอ้โหไม่เป็นไรล่วงไปแล้ว โอ้โหตากล้องบอก มอง ถ้าจะให้สดมันต้องลำบากหน่อยเพื่อนๆ มา อือ อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด อือ ประเด็นคือตัวใหญ่ตัวแรกด้วย มา อืม ก้านพูน หอยแครงใหญ่ในดงผักอีเลิศ ยุง <laughs> ดู น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเด็ดมากร้านเลยครับ โอ้ มา อืม อืม สุดจัดแซ่บมากเพื่อน ดู มา หอยแครงใหญ่กับใบมันสำปะหลัง มา อืม จี๊ดจ๊าดมากเพื่อนๆอ่ะ โรยเลย อืม แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเอ้ย สดน้ำหอย อืม หอยแครงใหญ่กับยอดผักกระถินอ่อน มา จี๊ดจ๊าดมากเพื่อนๆ ตากล้องเริ่มมองตาขวางแล้ว บอกโอ้โหมีแค่นี้ แบ่งไว้ให้ฉันกินบ้างว้า อืม อืม โอ้ ไม่เป็นไร อืม อืม น้ำหอยแตกคาปากเลย อืม เข้ากันเหลือเกิน ยอดอวบใหญ่ๆ สุดยอด
เอาแล้วนะ อืม นึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว เต็มเครื่อง